มื้อนี้สิพามาตำบักถั่วเด้อค่ะ สิมีบักถั่ว พริกแห้ง มะเขือเทศนี่แช่เย็นเด้อค่ะ แช่เย็นของปีที่แล้วก็มีบักนาว มีน้ำปลา มีน้ำปลาแดก น้ำตาลปี๊บ ผงนัว อันนี้บักถั่วนี่เป็นบักถั่วของญี่ปุ่นเด้อค่ะ บักถั่วญี่ปุ่น สั่นซ้ำนี่ค่ะ อันเดี๋ยวเต็มก็สิตำบักพริกก่อนเด้อค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนบ่ใส่กระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมติบ่ใส่ ตำบ่ค่อยละเอียดปานใดนิดเดียวค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วลงไปเลย ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บอันนี้ก็บ่ได้ซื้อ น้องคนไทยให้มาอีก ก็สิว่า เอ๊ะ ติ๋มคือบ่ได้ซื้อ เพราะว่าส่วนมากมีแต่น้องให้มาค่ะ ติ๋มมักหวานเด้อค่ะ บางคนเขาก็อาจจะปรุงเครื่องก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าบักถั่วเราต้องโขลกก่อน น้ำปลาใส่นิดเดียวพอ เดี๋ยวสิเค็มโพด น้ำปลาแดก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาแดกใส่ลงไปโลด ผงนัวนิดเดียวเด้อค่ะ ใส่บ่หลาย แล้วก็มะเขือเทศลงไปเลย อุ้ยลูกแม่ร่วง ขอโทษเด้อค่ะ นี่บ่ใส่ละ ตก ใส่ซ้ำ 4-5 ลูกก็พอนี่ เป็นมะเขือ มะเขือเข้าช่องฟรีซไว้ มะเขือเทศปีที่แล้วค่ะ บีบบักนาวลงไปเลย ยั่วเลยค่ะ ยั่ว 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 ยั่วเลย เดี๋ยวสิมากินกับไข่ต้ม ตำนี่บ่ได้ลงมือหนักเด้อค่ะ ลงมือเบาๆ ซิมเบิ่ง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมากินกับไข่ต้มค่ะ ตำบักถั่วไข่ต้ม เรียบร้อยแล้วค่ะ กินผู้เดียวเฮ็ดบ่หลายหรอกค่ะ กินคนเดียวทำไม่เยอะ ตำบักถั่วไข่ต้ม บางคนเขาก็ตำเครื่องก่อนแต่ว่าถ้าเป็นตำบักหุ่งนี่ติ๋มจะตำเครื่องก่อนค่ะค่อยมาใส่เส้นบักหุ่งทีหลัง แต่ว่าถ้าเป็นบักถั่วนี่ติ๋มจะใส่ตำบักพริกกับบักถั่วก่อนเพราะบักถั่วเราต้องโขลกกันเนาะเราจะใส่เครื่องก่อนเดี๋ยวน้ำเครื่องมันกระเด็น นี่กินกับไข่ต้มนะคะตำถั่วไข่ต้มค่ะตำถั่วไข่ต้ม มาเด้อค่ะมากินตำถั่วกับไข่ต้ม มาเด้อค่ะ กินข้าวกันทุกๆคนมื้อนี้มื้อนี้กินง่ายๆตำบักถั่วตำถั่วญี่ปุ่น มันก็สิบ่คือถั่วไทยบ้านเราอะถั่วไทยบ้านเราก็ตำสิแซ่บกว่าแต่ว่ายังบ่พอแต่ปลูกค่ะพอแต่ลงเมื่อวานนี่ถั่วญี่ปุ่นเราก็ปลูกมันก็ตำแซ่บอยู่ค่ะ แต่มันก็สิให้แซ่บส่ำคือถั่วไทยเรามันก็บ่แซ่บแต่ก็พอกินได้ค่ะ พอกินได้อยู่ติ๋มเป็นคนมักอาหารไทยค่ะ เข้าโรงบาลก็ต้องหิ้วอาหารกระป๋องไทยไปอยู่โรงบาลนำโอ้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ กินข้าวต่อดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี